เกมฉันคือใครหัวข้อเพลงเกาหลีนะครับผมจับเวลา 90 วิเริ่มเฮ้ยอันนี้พี่ไม่รู้จักป่ะเอาไปโอเคมาทายมา
ผมยาวไหม
โออันนี้เพลงนะชื่อเพลงนะ
เอาชื่อเพลงเหรอ
ชื่อเพลง
เต้นโหดหรือเปล่า
ไม่โหด
คิดตอนปีไหน
ประมาณช่วงปี 18 19 20 เยอะ
Kill This Love
ไม่ใช่
วง Blackpink หรือเปล่า
ไม่ใช่แบ็คพิงไม่ใช่
Baby Monster เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผู้ชายวงเนี่ย
รู้จักหนูไม่รู้จักวงผู้ชาย
รู้จักเลยเหรอ ทางนี้เดี๋ยวพี่ใบให้เคยได้ยินเพลงนี้ไหมลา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 ลี รู้สึกมือนั้นเบอร์เดกีนันกีเด เคยฟังไหมเพลงเนี่ย
เคยฟังแต่จำไม่ได้
เคยฟังใช่ไหม ชื่อเพลงอะไรอ่ะเอาวงอะไรอ่ะ ลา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 ลี
BTS
ไม่ใช่รู้สึกมือเซเดปีเก นี่ก็จะเอ้ยเคยฟังปะเคยฟังปะ นี่แหละเพลงนี้แหละเพลงอะไรโอ้หมดเวลาอันนี้วงบอยเทเชอร์นะครับผม
โอ้ยหนูไม่รู้จักวงอะไรเนี่ย
เรารู้จักตะเกียเราก็ยังเคยฟังเพลงเมื่อกี้แล้ว
รู้จักเพลงแต่ไม่รู้จักวง
อ่ะต่อข้อต่อไป โอ้โหไม่พี่ไม่รู้จักอ่ะทำไม ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
พี่รู้จักอะไรไหม
โอ้โหไม่รู้จักเหมือนกันอ่ะอันนี้เลย90 วิอ่ะ
โอเคเป็นวงแบ็คพิงหรือเปล่า
ใช่วงแบ็คพิง
ดังเมื่อตอน 2020
อุ้ยดังมากเพชรดังมาก
How You Like That
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปให้สมาชิกวงแบ็คพิงร้องคนเดียวเพลงนี้
มันนี่ลิซ่า
ถูกต้องครับผมอ่ะไหนร้องเต้นร้องเต้นเลยเต้นเลยอ่ะ
เต้นไม่เป็น
อ่ะลอง
ไอคิมีนั่นจอบสมันนี่
ใช่ใช่เพลงนี้โอเคไปอยากจะเล่นข้อต่อไปไหม
อยาก
ถ้าตอบถูกอีกข้อหนึ่งพี่บอกให้100เป็น200แต่ถ้าตอบผิดลบ50 บาท
โอเคได
โอเค
้
มาข้อต่อไปนะครับผมถามมา
ของแบ็คพิงใช่ไหม
แบ็คพิงสิครับ
ยอดวิว200 ล้านใช่ไหม
โมน่าจะถึง
Kill This Love
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีคำว่าสีชมพูนำหน้า
Pink Value Pink Value Pink เอซับเอ็กมันคิดซับเอ็กอะไรกันอะไรกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ชื่อเพลงขอชื่อเพลง
Pink Value
ไม่ใช่แวลูไม่ใช่
Pink Warren
ไม่ มาถูกทางแล้ว
Pink Venom
ถูกต้องครับผมโอเคโอเคอาผ่านครับผม
นั่น 200
200ใช่ครับโอเคครับ
จะได้ตังค์ไปซื้อเสื้อซินเทจแล้วสแกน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 
โอเคไป สแกน โอเคค่ะก็โอนให้เด็กหญิงธิดารัตน์เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ 200 อ่ะเดี๋ยวฝากวาร์ปเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
เปิดโชว์เลยอ่ะเปิดโชว์เลย
โอเค
โอเคค่ะ